สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูเคทจะพาทุกคนมาเที่ยววัง Hinwick กันนะคะ ที่ประเทศอังกฤษ โอ้โห แบบว่ามันสวยมากๆ ทรงพลังมากๆเลยนะคะ อันนี้ครูเคทก็อยู่ในห้องนะคะ วังนี้ใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็น เป็นวังที่มีผู้นำระดับโลกนะคะ แล้วก็ คือสวยงามมากๆ วิวทิวทัศน์อะไรคือดีมากๆ ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ห้องของครูเคทนะคะ ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆห้องนะ คือแบบโห เหมือนหลุดมาในเทพนิยายแบบโบราณโบราณของเอ่ออังกฤษเลยนะคะ อันนี้นะคะเราก็เพิ่งตื่นนอนแล้วก็เพิ่งแต่งตัวเสร็จนะคะ คือเตียงนอนไม่ได้แล้วนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ถ่าย ให้ดูนะ อะดูบรรยากาศรอบๆห้องทางด้านนี้กันนะคะ สวยมากๆเลยทุกคน ห้องที่ครูเคทพักนะคะ คือเนี่ยทุกคนเป็นผู้นำนะคะ ผู้นำของอังกฤษนะคะ เคยมาพักแล้วนะทุกคน เออ ให้ดูให้ดูห้อง อ่ะทุกคนดูห้อง เดี๋ยวจะเปิดประตูให้ดูนะ นี่
โอ้โหสวยจังเลย
อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ ผู้นำชูชิลนะคะ เชอร์ชิลหรือชูชิล ของประเทศอังกฤษนะคะ ผู้เป็นคนระดับโลกนะคะ เคยเคยพักห้องนี้แล้วนะ นี่ทุกคนก็มาดูบรรยากาศรอบๆกัน อ่ะ เดี๋ยวครูเคทจะกลับกล้องให้กับทุกคนได้ได้เห็นกันนะคะ อ๋อไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อ่ะ นี่นะคะทุกคน บรรยากาศในห้อง <coughs> คือแบบว่าทุกคนมันแบบฟินมากๆเลยอะเนาะ ดูสิ อันนี้ที่หน้าต่างนะคะ มันดีมาก มันเลิศมากอะทุกคน เหมือนกับที่ครูเคทเคยคิดเคยฝันเคยจินตนาการไว้เลย อันนี้ก็มาถ่ายทุกคนดูแบบรีบๆนะคะ ก็สักสิบนาที เดี๋ยวครูเคทจะไปทานข้าวแล้ว ก็ไม่ได้ใส่ไมค์นะคะทุกคน ให้ถ่ายแผนด้านบนนะคะ ข้างล่างพื้นรกมากเลยตอนนี้ รีบนะคะ รีบแต่งหน้าเดี๋ยวจะลงไปทานข้าว อ่า ทุกคนดูกัน นี่ อันนี้ด้านนอกห้องนะคะ นี่ข้างล่าง นี่ห้องนั่งเล่นนะคะทุกคน ห้องนั่งเล่นห้องอ่านหนังสือ ดีเนาะถ้าแบบว่าเรามีบ้านที่แบบได้นั่งอ่านหนังสือแบบนี้แล้วอากาศเย็นอากาศหนาวแบบเนี้ย ทุกคนมันฟินมากๆเลยเนี่ยแหละนะคะ คือสิ่งที่เราเคยฝันเคยจินตนาการเอาไว้อะมันเป็นจริงเกิดขึ้นจริงโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย ตอนครูเคทมาครูเคทก็ไม่คิดว่าที่นี่จะสวยขนาดนี้นะทุกคนคือแบบ ยิ่งใหญ่อลังการมากอะ คือมีเป็นสามสิบห้องอะทุกคนแบบเนี้ย คือถ้ามีบ้านแบบนี้เนาะแบบน่านั่งอ่านหนังสือแบบไม่อยากยุ่งอะไรกับใครแล้วอะ คือสวยมาก อันนี้นะคะสไตล์ผู้ดีอังกฤษเลยนะคะ วังแห่งนี้นะคะ ก็ ปัจจุบันเป็นเจ้าของเป็นคนอินเดียไปแล้วนะคะทุกคน อันนี้ทุกคนดูสิอันนี้ด้านนอกฝั่งนี้นะคะ บริเวณกว้างแล้วก็มีตึกหลายตึกมากนะคะ มีตึกหลายตึก นี่ คือ เรานอนพักกันที่นี่นะคะ ทุกคนดูวัสดุอุปกรณ์ที่เขาจัดแต่งไว้ให้เรานี่คือแบบ อลังการมากๆเลยแบบไม่ต้องไม่ต้องกลัวหายกันเลยทีเดียวนะคะ ของก็แบบเป็นของโบราณของอังกฤษนะคะ ทุกคนดูสิ อลังการเลิศเลอ perfect สวยงามมากๆเลย ที่นั่งเล่น เยอะมาก แล้วก็รูปถ่ายเยอะมากนะคะ อันนี้คือ ห้องใครอ่ะ ไม่มี โอ้นี่ห้องน้ำใหญ่อ่ะทุกคน ห้องน้ำใหญ่อ่ะ ดูสิห้องน้ำ เลิศนะคะ เลิศ เดี๋ยวครูเคทมาอาบน้ำห้องนี้ดีกว่า โอ้ สวยงามนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เขาใช้ตกแต่งนี่คือหรูหราอลังการมาก อันนี้ก็เป็นห้อง ห้องทำอาหารอีกหนึ่งห้องด้านบนนะคะทุกคน นี่ก็เป็นห้องพักนะคะ ห้องนอน ชื่อห้องนอนก็ แต่ละห้องก็จะมีชื่อของห้องนอนอยู่นะคะ นี่นะคะ รูปถ่าย เยอะมากนี่เราให้ดูกันแค่โซนเดียวเอง คือที่นี่ กว้างใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ก็คือด้านล่าง เราเดินไปทางนี้ เชิงเทียนเยอะมากเลย อาจารย์บัณฑิตนอนด้านบนนะคะ <laughs> พี่แมรี่มา อ่า อันนี้เป็นห้องนอนของครูพอลล่า อันนี้ของครูลุงนะคะ ตรงโคมไฟตรงนี้ห้องนอนของครูลุง เรามากันเยอะมากเลยนะคะ ลูกศิษย์อาจารย์บัณฑิตมา ช่วยอาจารย์จัดสัมมนาที่อังกฤษนะคะ โอเค กลับไปที่ห้องนั่งเล่นกันต่อ ไม่รู้ด้านล่างมีใครมาหรือยังนะ ก็จะจัดสัมมนากันหน้าห้องนู้นนะทุกคนที่เป็นประตูอ่ะ นี่คือทางออก ก่อนจบไลฟ์เรากลับไปที่ห้องอ่านหนังสือกันต่อนะคะ อีกหนึ่งนาที เพื่อจะไปทานข้าวแล้ว อืมเลิศมากเลยเนาะทุกคน อากาศเย็นนะคะ อากาศน่าจะประมาณสิบ โอ้วันนี้ไม่หนาวมาก น่าจะสิบเจ็ดป่ะสิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด ไม่หนาวนะคะ เย็นเย็น เตาผิงนี่แบบสวยอะ ชอบเตาผิงมากเลย มีเกือบทุกห้องเลยนะคะ บ๊ายบาย